วิธีลดความเสี่ยงมะเร็งสามารถทำได้ดังนี้ เลิกบุหรี่ การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอด รวมถึงมะเร็งชนิดอื่นๆ ตลอดจนโรคเรื้อรังหลายชนิด หยุดตามใจปาก อาหารปิ้งย่าง เมนูสำเร็จรูป ของหวาน น้ำตาลปริมาณมาก อาหารแปรรูป เลือกบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ เช่นผักและผลไม้ ออกกำลังกายให้มากขึ้น ออกกำลังกายนานครั้งละ สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหลายชนิด ควรตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากยิ่งตรวจพบเร็วขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่จะรักษาจนหายก็มีมากขึ้นเท่านั้น ดื่มแต่พอดี การดื่มแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งหลายชนิด เช่นเดียวกับการสูบบุหรี่ มีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย ช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มะเร็งปากมดลูกและทวารหนัก หลีกเลี่ยงการเผชิญกับสารเคมี หลีกเลี่ยงแสงแดด และนอนหลับให้สนิท พักผ่อนอย่างเพียงพอ ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ เพราะความเครียดเป็นเหมือนของหวานที่มะเร็งชื่นชอบ ควรหากิจกรรมเพื่อผ่อนคลาย ช่วยให้อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง สมองโล่งขึ้น